ครับเข้าสู่อีกรอบหนึ่งครับของวันที่สองกับงาน อำนาจเจริญ Sound and Light นะครับ สองพันสิบหก นะครับ เป็นการปิด job demo ของ ที เค ในฤดูกาลนี้นะครับ รอบนี้เป็นรอบแรกของวันที่สองวันสุดท้ายนะครับ กับขุมกำลัง ที เค Series แปดพัน และ ที เค Series สามพัน ครับ นี่เป็น ที เค Series แปดพัน สองแท่นนะครับ กับการ ใช้กับ สิบหก ดอกนะครับ และ Armature หกใบนะครับ หนึ่งแท่นขับเบสข้างละแปดเป็นสิบหกดอก และอีกหนึ่งแท่นขับ Armature ข้างละสามใบเป็นหกใบครับ บริหารงานโดยครับเฮียครับ ครับมือมิขาโหดครับอาจารย์อ้วน อาจารย์อีครับ อาจารย์อ้วนกับอาจารย์อีครับดำเนินงานกับการ demo ทั้งฤดูกาลครับ ฟังลักษณะน้ำเสียงคร่าวๆทางด้านหน้านะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตร เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะการต่อสายด้านหลังนะครับ ว่า ต่อแบบขนานทุกใบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลักษณะของการต่อนะครับ นี่เป็นเบสสิบหกใบนะครับ และ Armature หกใบ อ่า Channel A แปดใบนะครับ Channel B แปดใบ Channel A Armature สามใบและ Channel B Armature อีกสามใบนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับการต่อสายครับ เป็นการต่อกับ Speakon นะครับ เข้า Channel ธรรมดานะครับ ทั้ง A B นะครับ แล้วก็แยกออกนะครับ ใช้แจ็คดำแดงกับ Speakon นะครับ อย่างละ สี่ใบนะครับ เพื่อเฉลี่ยกระแสในการวิ่งของของสายไฟนะครับ ในการถ่ายเทกำลังวัตต์สู่ดอกนะครับ ค่อนข้างจะแฉะนิดนึงนะครับ นี่ครับด้านหลังตู้เป็นการต่อแบบ ขนานธรรมดานะครับ ทุกใบนะครับ อย่างที่เสนอทุกครั้งมานะครับ ตู้ Armature ด้านบนก็เป็นแบบขนานทุกใบนะครับ เดี๋ยวพาไปฟังน้ำเสียงกันอีกรอบหนึ่งนะครับ จากการแนะนำการต่อสายไปแล้ว อาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามันชัดกว่านี้ก็จะนำเสนอกว่านี้ครับวันนี้ข้างหลังค่อนข้างจะไม่สะดวกลำบากนิดนึง ก็ถือว่า ที เค Series แปดพัน ขับ Armature ได้ Channel ละสามใบก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่โอเคนะครับในการประหยัดได้พอสมควรเลยทีเดียว
ขอเสียงปรบมือให้กับ
นะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับรอบแรกในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามกับ Facebook นะครับสุธรรมวิจิตรศักดิ์นะครับแล้วก็ YouTube นะครับสุธรรมวิจิตรศักดิ์รวมถึงหน้าเพจนะครับและผมเองนะครับสุธรรมวิจิตรศักดิ์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก ขอบคุณมากครับ
ครับ